สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกล้อง Watashi นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดสีดำแดงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีสรุปตอนหัวนะครับให้ฟังแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้เลย แต่ถ้าใครที่อยากจะได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมมีตั้งแต่แกะกล่อง แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็ตัวกล้องตัวนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ก็คือมันเป็นกล้องที่ไม่ได้กันน้ำนะครับ สามารถใช้ได้ภายในที่ร่มเนาะ ก็เพื่อนๆจะเอาตั้งไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาไปติดบนเพดานเนี่ยก็สามารถทำได้ เขาจะมีตัวแผ่นให้ไปติดบนเพดาน แล้วก็เอากล้องเนี่ยเข้าไปติดนะครับ มันก็จะห้อยหัวลงมา อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ความคมชัดระดับ Full HD นะครับ หรือว่าเรียกว่า HD นะ เรียกว่าความคมชัดระดับ HD ซึ่ง HD เนี่ยมันคือ 1080p นะครับ ผมเอาภาพขึ้นตรงนี้นะฮะ ทุกๆคนจะได้เห็นว่าทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ ปิดไฟกับเปิดไฟเนี่ย เฮ้ยมันแสงมันโอเคขนาดไหน ซึ่งภาพที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้ตอนกลางคืนแล้วแหละนะครับ แล้วก็เปิดไฟนะ กับอีกอันนึงก็คือเป็น แบบปิดไฟนะ เพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในบ้านจริงไหม ดังนั้นเนี่ยหลายๆหลายๆครั้งในหลายๆกรณีเนี่ยเราก็อยากจะให้กล้องตัวนี้จับภาพบันทึกภาพในห้องของเรานะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือมันสามารถที่จะ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้นะครับ เป็น Wi-Fi 2.4 นะครับ คือมันไม่มีสายแลนให้นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะฮะสามารถใส่การ์ดได้นะครับ การ์ดเนี่ยสูงสุด 128 แต่ของผมนะครับ ผมไม่ได้ซื้อเต็ม max ของเขา ผมซื้อมาแค่ 32 กิกเท่านั้นนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอ เพราะว่าผมเคยใช้รุ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งของ Watashi นะครับ ผมใส่การ์ดไป 8 กับ 16 นะครับ ถ้า 32 เนี่ยมันก็อาจจะยืดระยะเวลาในการบันทึกได้ยาวมากขึ้น อย่าง 16 เนี่ยมันอาจจะบันทึกได้แค่ประมาณหรือ 2 วันประมาณนั้นนะครับผม ถ้าเป็น 32 เนี่ยมันอาจจะยืดเป็นประมาณสัก 4 วันอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ส่วนแอปพลิเคชันที่เราจะใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถจะใช้ของ Watashi ได้เลยนะครับ ไม่ต้องโหลด Tuya นะครับ ชื่อว่านะฮะ Watashi IoT เพื่อนๆโหลดปุ๊บเนี่ยก็ใช้งานง่ายนะครับ สามารถเพิ่มคน ที่แบบว่าคนในบ้านนะฮะสมมติมี 3-4 คนอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามา แล้วก็สามารถเข้ามาดูกล้องได้นะครับ สามารถใช้ได้ แต่ว่าคนที่เป็น host หรือว่าคนที่ติดตั้งเนี่ยก็มีคนเดียว แล้วค่อยดึงเพื่อนๆเข้ามานะครับ แอปตัวนี้เราสามารถให้คนในบ้านเนี่ยโหลดแล้วก็ล็อกอินโดยใช้อีเมลนะครับ พอเขายืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ย คนที่เป็น host หรือว่าคนที่ติดตั้งกล้องเนี่ยก็มาเพิ่มนะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะที่เป็นรูปหน้าปกที่มีกล้อง 4-5 ตัวเรียงกันอ่ะ อันนั้นก็คือเพื่อนๆสามารถไปดูในนั้นได้ว่ามันสามารถเพิ่มได้ยังไงนะครับ คือในคลิปนั้นผมจะสอนบอกว่าเอาเบอร์โทรใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะใช้อีเมลก็ได้นะครับ ก็ล็อกอินแล้วก็ใช้ได้หลายเครื่องนะครับ ดูสมมติมีคุณพ่อคุณแม่นะฮะ ก็ล็อกอินให้คุณพ่อคุณแม่ดูได้นะครับ หรือมีลูกให้คุณลูกเนี่ยดูกล้องวงจรปิดได้นะครับ พร้อมๆกันได้หมดเลยนะครับ มันสามารถที่จะพูดสนทนาโต้ตอบได้ คล้ายๆกับเป็นวอลนะครับ ก็ถ้าเรามีแอปเนี่ยเรากดที่ตัวไมโครโฟนแล้วก็พูด มันก็จะเสียงมันก็จะไปโผล่ที่ตัวกล้องนะครับ คนที่อยู่ที่กล้องเนี่ยก็สามารถพูดได้เลย เพราะว่ากล้องเนี่ยมันบันทึกเสียงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะ ใช้งานเป็นวอลสื่อสารหากันได้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันสามารถที่จะหันซ้ายหันขวาได้ หรือในบางกรณีที่เพื่อนๆไม่อยากให้มันหันไปซ้ายไปขวาเนี่ยเพื่อนๆก็ให้มันอยู่กับที่ได้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยในอาคารเนี่ยนะฮะผมก็มีทั้งตัวที่หันซ้ายหันขวานะครับ กับตัวที่ตั้งอยู่นิ่งๆ อย่างในสตูเนี่ยนะฮะในห้องนี้เลยเนี่ยผมตั้งนิ่งๆ ให้มันไม่ต้องหันไปหันมาเพราะว่ามุมมันก็กว้างอยู่แล้ว ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยผมให้มันหันด้วยนะครับเผื่อมีใครมาเนี่ยมันจะได้จับการเคลื่อนไหว แล้วก็ บันทึกภาพตามไปด้วยนะครับ พอมันหันตามไปปุ๊บนะมันก็จะกลับมาที่เดิมเสมอนะครับ มันคล้ายๆกับเป็นกล้องลาดตระเวนนะครับประมาณนี้นะครับผมนี่คือสรรพคุณ <laughs> สรรพคุณนะอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติของมันนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะครับ ตัวมันเป็นยังไงในกล่องเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวต่อจากนี้ไปดูได้เลยนะครับ
กล้องดำแดงนะครับ WIOT1018 นะครับผม นี่กล่องก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จะมีรายละเอียด เรื่องของการใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้กับแอปถูยาก็ได้นะครับผม หรือว่าจะใช้ Watashi IoT ก็ได้นะ ใส่ SD card ได้ภาพ HD นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับ จัดจำหน่ายโดย TCT นะครับ นี่ก็คือรายละเอียด ข้างกล่องเนาะ คือตอนเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะฮะ จะมีกล่องตัวนี้นะ กล่องตัวนี้เนี่ยมันก็จะเก็บตัวหัวชาร์จนะครับ สายชาร์จนะฮะ ซึ่งสายชาร์จเนี่ยก็ยาว 1 เมตรครึ่งนะครับ เมตร50เนาะ จะเป็นหัว Micro USB นะครับ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยเป็นหัว USB A นะครับ ใช้คู่กับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ด้านในนะครับ ด้านในพอเราแกะมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็น ตัวกล้องนะครับ กล้องก็มีลักษณะแบบนี้เลย เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ตัวนี้ไม่กันน้ำนะครับผม ก่อนอื่นที่เราจะใช้งานเนี่ย เราก็เอาพลาสติกที่หุ้มตัวเลนส์ออกนะครับ ด้านนี้นะฮะเราเอาไว้สำหรับใส่ตัวการ์ด SD card นะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมาเป็น 32 กิกนะครับ ผมจะให้มันบันทึกแล้วก็วนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผม จากที่เคยลองใช้เนี่ยผมเคยใส่ 16 กิก มันจะบันทึกประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ 32 ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสัก 2 วันนะครับ ก็เหลือเฟือครับ มีลำโพงนะครับ แล้วก็ มีไมโครโฟน ไมโครโฟนเนี่ยดูดเสียงดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ วิธีใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆเลย เริ่มต้นนะครับ เราก็ทำการเสียบปลั๊กมันก่อนนะครับผม ตัวแหล่งจ่ายไฟเนี่ยไม่ได้เป็นตัวอะแดปเตอร์ที่ให้มาเมื่อกี้นะ แต่เป็นตัวคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ตรงด้านนี้นะฮะจะมีรู USB Micro USB อยู่นะครับ ให้เราเสียบลงไปตรงนั้น อันนี้คือปุ่ม Reset นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดรุ่นไหนนะครับ มันจะมีพวกปุ่มต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือมีรูชาร์จใช่ไหมมีรูชาร์จ มีปุ่ม Reset นะครับ แล้วก็มี SD card ถ้าเราได้กล้องวงจรปิดมาใหม่เนี่ยมันจะต้องมีประมาณนี้นะครับ ถ้าหาไอตัว SD card ไม่เจอเนี่ย บางทีมันอาจจะอยู่ใต้ประมาณตรงเนี้ยนะฮะ ประมาณใต้กล้องนะครับ แบบพวกที่เป็นหัวกลมๆเนี่ยมันมักจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมหมุนกล้องขึ้นนะครับ มันก็จะเสียบการ์ดได้เนาะเดี๋ยวเราลองเสียบดูเนาะ พอเสียบปั๊บนะฮะ ถ้ากล้องเนี่ยมันยังไม่เคยได้ใช้งานนะ ได้รับการจ่ายไฟปุ๊บ มันก็จะมีเสียงกรึงกึ้งกึ้งอะไรอย่างนี้นะฮะ มีสัญลักษณ์สี ส้มๆแดงๆขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือมันพร้อมที่สำหรับจะสแกน QR code ในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ได้ยินเสียงแล้วเนาะ มีกระพริบกระพริบแล้วนะ ต่อไปนะครับ ให้เข้าไปที่ Watashi IoT นะครับ เข้าไปนะ แล้วก็ ทำการเพิ่มกล้องนะครับ ด้วยการกดบวกเห็นไหมฮะ มันจะมีสัญลักษณ์บวกตรงนี้ ให้เรากดบวกไปเลยนะครับ เป็นกล้องนะครับ กล้องอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยนะครับ ตัวกล้องตัวที่ผมได้มาเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ คือในนี้เขาก็จะมีทั้ง กล้อง Wi-Fi กล้อง Dual Band นะฮะ คือมันบางทีมันเสียบซิมได้ไง แต่ตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันเสียบซิมไม่ได้ ดังนั้นมันก็ต้องเป็น Wi-Fi นะครับ พอเข้าไปปุ๊บนะครับ เขาก็ถามว่ากดปุ่ม Reset หรือยังนะครับ ถ้า Reset อะไรเรียบร้อยนะหรือว่าครั้งแรกเนี่ย ก็ให้เช็คว่ามันมีไฟกระพริบไหม ถ้ามีเนี่ยก็โอเคนะฮะ ไป next เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันโทรศัพท์ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ดังนั้น ก่อนที่จะใช้งานก็ต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น 2.4 เนาะ หลังจากเป็น 2.4 เรียบร้อยนะครับผม เราก็กดถัดไปก็คือเอา QR code ตัวนี้นะฮะให้มันอ่านนะครับ อาจจะมีระยะพอสมควรนะ ผมคิดว่าน่าจะได้ยินเสียง พอได้ยินเสียงปุ๊บนะฮะ ตรงปุ่มด้านล่างนี้นะครับ มันจะถามว่าคุณได้ยินเสียงไหมก็กดได้ยินนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มค้นหาแล้วว่า ไอ้ที่เราให้เขาสแกนเมื่อกี้มันเข้าหรือเปล่านะครับ ครับพอเข้าเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะให้เราตั้งชื่อแบบนี้นะครับ ตั้งชื่อแบบนี้ บันทึกนะฮะได้เรียบร้อยแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับผม อันนี้คือภาพที่ออกมาจากกล้องนะครับโอ้ชัดมากเลยนะเนี่ย ชัดมากๆเลย ชัดแบบชัดเวอร์นะฮะแล้วก็สีก็ ตรงด้วยนะครับเฮ้ยมันชัดกว่ามือถือผมอีกหรือเปล่าเนี่ย noise ก็มีน้อยมากๆเลยนะ น้อยมีน้อย noise น้อยอ่ะสัญญาณรบกวนนะครับที่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยก็น้อยมากๆนะครับ โอเคแค่นี้นะฮะเราก็สามารถเอาไปวางนะครับ ตามสถานที่ที่หรือว่าตามมุมนะตามมุมในบ้านของเราได้แล้วนะครับผมคือเราสามารถดึงปลั๊กออกแล้วก็เสียบใหม่ได้ทุกครั้งที่เขาเริ่มต้นใช้งานเนี่ยเขาก็จะค้นหา Wi-Fi ที่เราได้ทำการ setting ไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วเขาก็เชื่อมต่อทันทีเราก็สามารถเช็คในมือถือของเราได้เลยนะครับแค่นี้เองเนาะ โอเคไปแล้วเดี๋ยวผมไปวางกล้องไว้ก่อนนะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ หลังจากที่เราใส่ SD card เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ตั้งในมุมที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้อง activate ตัว SD card นะครับ แล้วก็ format ให้มันแบบสามารถใช้งานได้เนาะ วิธีการนะครับไปที่ปุ่ม จุด3จุดด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับตั้งค่า memory card นะครับมันจะเขียนว่าตั้งค่านะอาจจะมองไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยวผมลองลด ISO ดูหน่อยเนาะ มันจะเขียนว่าการ ตั้งค่า memory card นะครับเข้าไปตรงนั้นนะครับ ถ้าแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะ เหลือแค่อย่างเดียวก็คือทำการเปิดนะครับเขาจะเขียนว่าสวิตช์เปิดปิดการบันทึก SD card นะครับ ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้เนี่ยมันจะไม่บันทึกนะต้องมาเปิดด้วยนะครับแล้วโหมดบันทึกเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็คือบันทึกต่อเนื่องบันทึกกิจกรรมนะของผมเนี่ยผมบันทึกต่อเนื่องก็คือให้เขายาวๆเลยหมุนวนไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวของผมนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีคำถามอย่างอื่นนะที่อยากจะถามก็คอมเมนต์ถามได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมประทับใจมากๆเลยกับกล้องตัวนี้นะครับเพราะว่ามันสามารถเป็นหน่วยลาดตระเวนให้เราได้นะฮะสามารถที่จะบันทึกภาพแล้วก็เสียงได้นะฮะ แล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของ Watashi ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ